บอกแล้วแหละเขาให้เออ เสื้อครับเสื้อเสื้อสเวตเตอร์กับนาฬิกาครับผม
อ๋อ
สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้น
โอ้ย
อันนี้บอกเขาเองหรือเปล่าว่าแบบเอออยากได้สองอย่างนี้
เอออยากได้อันนี้
ใช่ครับบอกว่าอยากได้นาฬิกา แต่อยากได้แบบว่าโรเล็ก
อืม
แต่ไม่ใช่
โรเล็ก
เป็นไงเป็นไง
มันมามันเฉียด
แต่ว่า
ไม่มีตังค์อ่ะดิ
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาให้บอกว่าผมผมที่จริงไม่อยากได้หรอกไม่อยากได้หรอก
แต่เขาบอกคนรักกันห้ามให้นาฬิกา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเขาจะเออจะไม่มีเวลาให้กันจะ
มันจะไม่ไม่มีเวลาให้การ
ทำไมไม่มีอ่ะก็เวลาก็มีเยอะเลยเพราะว่าให้นาฬิกาไง
ยุ่ง
หรือว่าเราทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วเลยไม่ต้องให้ก็ได้
ถูก ใช่
เออ
โอเคเดี๋ยวเอานาฬิกาไปเผาทิ้งก่อน
เขาให้เรานะ
นะ
อืมก็ดีเหมือนกันอะไรอ่ะ
เออ
ถือว่าเป็นของมูลค่าทางใจเรา
การ
ใช่ครับมูลค่าทางใจครับ
แต่ happy ไหมคะที่ได้
happy ครับเขาให้อะไรผมก็ดีใจหมดแหละเออ
วันเกิดเขานี่ต้องแบบ หนักกว่าที่เขาให้เราไหม
สองชิ้นเหมือนกัน
อ๋อได้ครับเดี๋ยวซื้ออ่าซื้อข้าวสารกับอ่า
โหปีหน้า เขาให้อะไรผมก็ happy หมดครับ
พวกสังฆทาน
เขาสั่งไง happy เหรอ
ได้
อืมครับ
ได้
อย่างเจมบอกว่ามันเหมาะกับโฟร์ทโฟร์ทจะมีโอกาสแบบใส่ให้แฟนๆได้เห็น
ได้เดี๋ยวมีโอกาสใส่ให้ดูแน่นอนครับ